จริง ๆ ผมรู้นะว่าทำไมเขาถึงไม่มีแฟนสักที
เพราะอะไร
เห็นเขาเป็นคนอารมณ์ดีแบบเนี้ยจริง ๆ เขาเข้าคนยากนะ
เฮ้ย มันยังไงอ่ะ อุ่น
กระเขาใหญ่ ถ้ามันใหญ่ธรรมดาเนี่ยเราไม่ต้องพูดก็ได้
เราไม่ต้องพูดก็ได้
แต่อันเนี้ยมันทำให้มันเป็นปัญหาในการรักกัน
เอางี้ครับจริงหรือไม่ฮะ ที่เขาใหญ่จนคุณเสีย self เลยฮะ
เราไม่ถามคนนู้นเลย ตอนแรกอะ
ไปอยู่ด้วยก่อนขอถามคำถามหนึ่งขอถามคำถามเดียวไปอยู่ด้วยก่อน จริงหรือไม่ครับ ที่คุณหันมามองกับผมแล้วคุณถอนหายใจครับ
ผมก็แค่น้อยใจในโชคชะตา ว่าทำไมคุณพ่อให้ผมมาแค่นี้
มีแฟนมาแล้วกี่คนที่นับได้ว่าเป็นแฟน
เหนื่อยแล้วอะ
ประมาณ 4-5 คน
คนไหนฝังใจสุด
คนที่ฝังใจเนี่ยเป็นแฟนหรือไม่